สิ่งที่เสียใจที่สุดคือเห็นคนที่เดือดร้อนแล้วเราช่วยเขาไม่ได้ ทุกวันนี้ผมคิดว่าวันนี้ผมช่วยคนได้ มากที่สุดหรือยัง เราทำได้ดีที่สุดหรือยัง เราไม่ได้หวังว่าโอ้โหผมจะมียอดเผาเยอะแยะมากมายเอาไปโชว์ใครไม่ใช่เลยครับ มันเป็นแบบนี้จริงๆ และที่นี่ทว่าทำไมถึงเยอะ เพราะเราทำให้ฟรี ทำฟรีคือหนึ่งโลงศพฟรี นี่คือโลงจากการรับบริจาคของ ผู้มีจิตศรัทธานะครับ บริจาคโลงศพมา รถรับศพครับ เราจะใช้ของมูลนิธิสยามนนทบุรีเท่านั้น สามก็คือจะต้องมาฌาปนกิจที่ ฌาปนสถานที่เข้าร่วมโครงการกับวัดราษฎร์ประคองธรรม ซึ่งหมายความว่าสามสิ่งเนี้ยในเมื่อมาพร้อมกันแล้วเนี่ยญาติผู้เสียชีวิตจะไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวในการทำศพ ถ้ามาที่นี่ทุกคนเสมอภาคครับ บางท่านก็รวย บางท่านก็จน มีขับรถเบนซ์มาก็มีครับ แต่ทุกอย่างปฏิบัติเหมือนกันหมด แต่การปฏิบัติของเราคือการปฏิบัติต่อศพที่ดีที่สุด ความเป็นมนุษย์ครับ มีความเหนื่อย มีความหิว มีความท้อ แต่สุดท้ายครับ ต้องถามเราเลยครับว่าเราทำเพื่ออะไร ถ้าเราทำเพื่อเงินนะครับ เราพูดไม่ได้เลยว่าเราเหนื่อย เราท้อ แต่ถ้าทำเพื่อคนอื่นแล้วไม่ได้หวังอะไรเลยนะครับ ตรงนี้มันมีแต่สิ่งที่เราชื่นใจคือเราได้ช่วยเขา
จากตัวเลขผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในแต่ละวันพุ่งสูงขึ้นต่อเนื่อง ส่งผลกระทบไปถึงการจัดหาวัดเพื่อประกอบพิธีฌาปนกิจในแต่ละวัน ซึ่งมีศพผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ทยอยเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทำให้วัดต่างๆทั่วประเทศต่างประสบปัญหาเตาเผาใช้งานอย่างหนัก เกรงว่าจะถึงขั้นระเบิดหรือแตก หากต้องเผาศพวันละหลายศพจนแทบไม่มีเวลาได้พักเตา ปัจจุบันพระสงฆ์ตามวัดในพื้นที่จะทำการฌาปนกิจกันอย่างหนักหน่วง เหนื่อยล้า เพื่อให้บริการประชาชนถึงดึกดื่น ตีหนึ่ง ตีสอง ทั้งวัดราชประคองธรรม ริมคลองอ้อมน้อย อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี มีร่างผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งเข้ามาวันละ สามถึงห้า ศพ ที่นี่ไม่ว่าจะยากดีมีจนยังไง ทุกร่างที่มาวัดจัดทำพิธีให้เท่าเทียมกันหมด และไม่ว่าจะใกล้หรือไกล หรืออยู่จังหวัดไหนถ้าญาติของผู้เสียชีวิตติดต่อมา ทางวัดจะให้ความช่วยเหลือ โดยมีรถมูลนิธิไปรับ ส่วนมาก ศพที่มาที่วัดจะเป็นศพยากไร้ ญาติไม่มีเงินฌาปนกิจ หรือเงินไม่พอ แต่ไม่เป็นไร วัดราชประคองธรรมพร้อมช่วยเหลือทุกรายที่เดือดร้อน